แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ใช่หรอยัดกล่องอะไรวะ
ยัด กันชง
เออผมปิดเป่าแล้วนะผมปิดเป่าแล้ว
ได้ของด้วยหรอไอ้เหี้ยเล่นให้
เออมันบอกด้วยว่าแบบ แบบแจ้งแจ้งจับพวกกระจอก
เต็มเลยเต็มเลย โอ้ย
ไอ้ลุงมานี่เลยสัตว์ลุงมานี่เลยไอ้ลุง ไอ้ลุงมานี่เลยสัตว์วิ่งไกลกว่าเพื่อนเลยนะไอ้เวน
เจ้าจริงเปล่าเจ้าจริงเปล่า
สวย
ไปไหน
กูตายเหี้ย
หนีไปไหนเออไหวเปล่าก็สู้เขาดิก็สู้พี่เขาดิ
กูตายอะไรวะ
เออผมไม่เกี่ยวพี่ถามลุงได้ถามลุงของเขาได้ผมไม่เกี่ยวผมมาเขา
กูตายอะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครใครหลุดไปอ่ะ
พี่หนิมพี่หนิม
เฮ้ยโดนอุ้มไปด้วยเหรอ
ดีหมดตั้งแต่
เขาอุ้มไปเมื่อกี้เขามีเหมือนมีเขาอุ้มอุ้มไปปะ
กูตายอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
มีเบนเดดไหมลูก
เอาไอ้เหี้ยไปไอ้สัตว์
มาคุยกันต่อมาคุยกันต่อมาคุยกัน
ไปโว้โว้โว้
ขึ้นพี่หนิมพี่หนิมขึ้นไป
แม่ นึกว่าจะเอากูซะแล้วนึกว่าจะเล่นกูซะแล้ว
ด้วยเลยเฮีย
รถนะ
เพื่อนมันจะมาทันกูหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไปยาวๆไปยาวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูเพื่อนเลย
เอาเงี้ย
จะโดดหรือไม่โดดจะโดดไหมโดดไหม จะโดดไหม ให้โอกาส
ผมขึ้นรถแล้วนะ
ขับไปขับไปก่อนขับไปก่อนขับ
ตายอะไร
ยังไม่ได้เอาคนในแก๊งมาด้วยเลยนะ
ไปขับไป
จะโดดไหม
<laughs>
ขับไปก่อนขับไปก่อนไม่มึงต้องขับออกนอกเมืองสิมึงอย่าวนในเมือง
หลอกจีหลอกจี
หลอกจีเฮียกดจี หลอกจีเฮีย เฮียมึงเห็นไหมนะก็โทรศัพท์นั่นน่ะ กดจีไม่พักเลย
ไอ้เหี้ยพอพอโคตรรัวแม่งไม่ไหวเลยว่ะ ไปไกลดิเหี้ยมึงจะมาทางนี้ทำไม มึง เอ้าเหี้ย
เอ้าโจร <laughs> เอ้าไอ้เหี้ย อาชีพเดียวกันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่าถึงค่ายทหารขึ้นเขานะเดี๋ยวกูชุบเพื่อนไอ้
อาชีพเดียวกันนี่
นะครับ
หัวเทามึงปล่อยเพื่อนลงมาเดี๋ยวกูชุบเอง
อยู่กาชาอยู่กาชา
ผมลงรถไม่ได้นะพี่ เดี๋ยวมัน
เออมึงไม่ต้องลงรถไงข้างหลังลงอย่าง
เออเออเออ
อืมอืมกาชา
เดียว แล้วเดี๋ยวชุบเพื่อนมาให้มันยิงยิงมันตกรถแล้วก็ซ้ำมันเลย
มึงรีบมาหาที่จอดเลย
โอเค
หาที่จอดเร็วๆเลย
บ้านแม่ขนิ้ง
หาที่จอดเร็วๆน้อง
ไม่อยู่แล้ว
หาที่จอด
เดี๋ยวรู้เหลือง
เลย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 บ้านแม่ขนิ้งมาแล้ว
เดี๋ยวรู้เหลือง
เดี๋ยวกูพาแม่งว่ายน้ำเลย
ไม่ไม่มึงไม่ต้องพามันไปนะมึงไปเลยมึงไปมึงไป
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เอ่อไอ้ปั๊มเขาเรียกปั๊มอะไรวะแถวปั๊มอะไรวะเออปั๊มอ่ะปั๊ม
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันปั๊มปั๊มทะเล
ปั๊มปั๊มปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ใช่ใช่
ทรายปั๊มทะเลทรายปั๊มทะเลทราย
เออค่ายทหารไอ้ตัวอุโมงค์อ่ะอุโมงค์ค่ายทหาร
ปั๊มทะเลทราย
ไอ้มึงเป็นนักข่าวปะเนี่ยมึงพูดไม่หยุดเลยอ่ะเฮ้ย
เอาใช่เหรอ
นี่มั่วแล้วเนี่ย
นิดหนึ่งครับผม ผมก็ติดขอบสนามนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
ไม่รู้แมปไหมเนี่ย
เออค่ายทหารอุโมงค์ค่ายทหาร
ขอบสนามอะไรมันอยู่บนรถ
อะไรเลี้ยวเลยเลี้ยวอะไรจะขึ้นเขาเดี๋ยวจะไปขึ้นเขาบอกเลย
เออเขาเขาบอกเขาบอกเขาเราจะขึ้นเขา
เออ เออ
เออสักเขาด้วยค่ะขึ้นเลย
เขาค่ายทหารเขาค่ายทหารอ่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอุ้ย
ไม่ใช่
มันไม่ใช่เขาเขาใกล้จะหา
เอาเขาไหนอ่ะมันคือเขาอะไรอ่ะ
เขาหลังเขาไม่รัก
เขาไม่ มี
โอ้โหกูโดดลงรถดีไหมเนี่ยเขาไม่รักกูเนี่ย
โดนแล้ว
เอออยู่ตรงข้ามค่ายทหาร
ไม่มึงหาที่จอดดีๆ
ค่ายทหาร
ไอ้หัวชมพูหาที่จอดเลยเดี๋ยวชุบเพื่อนแล้วยิงมัน นั่นแหละ
เออรีบมานะเขาจะยิงผมแล้วเขามีปืน
เอ็ม เค เอ็ม เค โฟร์ อ่ะ
โอ้เอเคโฟเลยเห
โอเคผม
เอ็มสิบหก
รอ
เอ็มสิบหก
ใช่อาร์ พี จี ด้วยมี อาร์ พี
โอ้
วันนี้
จี
โห
ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว
ตายทั้งลำเลยนะ
โอ้โหไปลงลงลงหัวเท้าลงหัวเท้าลงมามามา
ค่ายทหารค่ายทหาร
ลงลง
ปล่อยปล่อยปล่อยทบ
สวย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 
มึงเตรียมตัวเลยนะ ตกรถแน่ไม่ลงตอนเนี้ยเอ้ากูให้โอกาสนี้
ผมหันผมหันให้ยิงแล้วผมหันให้ยิงแล้ว
ให้โอกาสนี้ถ้าไม่หนีโดนยิงอ่ะเอ้า
มามึงรู้จักขุนพันธ์ไหมมึงรู้จักขุนพันธ์ไหม
จัดการ
เออมันซับเอาเอา
จัดการ
จะมองไม่เห็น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 เอ้ยไม่โดนนิดเดียว
อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆข้างๆข้างๆอีกประตูนึง อีกประตูนึงอยู่ข้างหน้าน่ะ โอเค
ป้า
ไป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 ขึ้นมาขึ้นมา โอเคจบไป
ไปไปไป ไอ้เหี้ยทรมานมากกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยปาก
กูบอกเลยทรมานมาก
แล้วมึงก็ไปเขาโคเคนต่อเลย ไอ้ยมีศพมันอยู่คนหนึ่งนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยศพที่ศพที่จะเอาอ่ะ
เอามันไม่ทิ้งมันไม่ทิ้งไม่ต้องปล้นเอามันไม่ทิ้งไอ้
มันไม่ทิ้งโอเคโอเค
ไอ้ลุงไอ้ลุง ไอ้ลุงเนี่ย
ไอ้หัวชมพูมึงใจเย็นๆมันไม่มีจี
ไม่ได้ไม่ได้มันก็ปี
ไปไปไป
มันไม่ทิ้งเลยก็ปี
เอ้ยขับไปที่เดิมจะขับไปที่เดิม
เนี่ยเขาข้างหน้าทิ้งได้แล้ว
ทิ้งเลยก็ปี้ทิ้งเลยก็ปี้
ลงจอดทิ้งเลยจอดทิ้งเลยจอดทิ้งเลยจอดเนี่ยจอดได้นะ ไม่มีไม่ใคร
เอาในนี้เอาใน
จอดทิ้งเลย
เปิดได้ยิงเปิดได้ยิง
เออเนี่ยขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยขยับไปอีกหน่อย ยิงยิงหน่อยเพื่อนขึ้นไม่ได้
ขยับ
มาขึ้นมา
ไป นั่นแหละ โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะมีคนมาเว้ยผมว่าเดี๋ยวรอเล่นมันต่อ
โอเค ต้องไปตรงที่ที่แค่นั้นนะอยู่ตรงนู้นอะ
ไหนวะ
ต้องซ่อมรถก่อนนะผมว่า
เนี่ยรถมันเด้งอะพี่
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว ไอไอไปปิดกระเป๋าด้วยบอสเปิดกระเป๋าแล้วมีกล่องซ่อมให้
มีมีมี
โอเคไอไปปิดกระเป๋าไป
ที่มันวะ
มัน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  แล้วหาย
ไอไอไปต้องมี เอ ดี ด้วยเนี่ย
เออไปไม่มี เอ ดี ได้ไงวะ
ลงให้ดิลงให้ดิ
ไอไปปิดกระเป๋าไป ให้มาแล้วให้มาแล้ว
สล็อตนักชุบเลย
ไอไปมึงอยู่ปะเนี่ย
เยอะครับพี่
ไม่ต้องดัดเสียงเลยไอ้เหี้ย
โอเคพี่อยู่พี่
เออไม่มึงชุบอย่างเดียวนะถ้าเพื่อนล้มอ่ะ
ได้พี่ได้
มันอยู่เขาขวานู่นบอสนี่นู่นเห็นปะหมอมาเฮ้ยพวกมันหรือหมอวะ
หมอ
พวกมันพวกมันพวกมันคุณปู่เห็นปะเห็นปะปะ
เอาเหรอ
เอาดิเหี้ย
แต่ไม่แต่ยังไม่ยิงนะเดี๋ยวบัมมันก่อน
อ่าบัมมันกัน
ก่อนมันลงเลย
แค่บัมก็ซุนแล้วมั้ง มาหาใครนี่
ไปไหนแล้ววะ
เอามารับเพื่อนมันนี่
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
อย่าบอกว่าจะตั้งใจ
ตามมาเนี่ยก็ปีตามมาเนี่ยก็ปี
ยังไงกับกู
ก็ได้ดิครับ ตามมา
เลยมาเลย
เอาไปไหนแล้ว
ขอบใจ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 เว้ยขอบใจเว้ย
เจอกัน
ไปได้เลย
กระชับโป กระชับโป
เฮ้ยอย่าขวางหน้ารถผิดกฎจราจรเฮ้ย
ชนจะชนจะชนปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหล
เอออย่าชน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 จะจะจะกู พี ที บี ไหวเปล่า เฮ้ยขับรถอย่างนี้ไปปั่นจักรยาน พี ที บี ไหวเปล่า พี ที บี ไหวปะวะ
ว้าว ว้าวติดพุ่มติดพุ่ม จี ดี พี ติดพุ่ม จี ดี พี ติดพุ่ม
มันรถเดียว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  รถเดียว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแล้ว
ลุงวันวันช็อตยุบไหม
เอามันมากลางถนนนี่อ้าวมันอ้าวมันช็อตยุบ
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยคุณเป็นคุณเป็นตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับเนี่ย
อ้าวเหี้ยมันชอบ
มันไปไหนวะเอามันอยู่นี่เอามันหลุดมันหลุด
เอามาเลยมันมีคนเดียวมันมีคนเดียวเอามาเลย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  เอามาเลยเรามีปืนเรายิงนะ
ตัดตัดยางนี่ตัดยางตัดยาง
ตั้ง
ตัดยางมันยางนี่ ไม่พี่พี่รอรอให้มันอยู่นิ่งๆ
ไม่ไม่ยิงยางไม่ไม่ยิงยางไม่ยิงยางรอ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 
โอเค
รอจังหวะยิงล่วงรถดีกว่า ยิงยางไม่คุ้ม
ล่อล่อมันลงน้ำเลย
เออรอรอรอน้ำ
ไม่ใช่เราไปเองนะ
ถ้าเราไปนี่ยาวนะบอส
เราไปแล้วเราวิ่ง เฮ้ย
เสียงนะบอส
เฮ้ยเสียงนะเนี่ยเออ
ไอ้สาวมาด้วยเดี๋ยวตายแล้วมันไม่เท่เลย
มาเยอะแล้ว
ไม่เท่แล้วไม่เท่แล้ว
มาเยอะแล้ว
มาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว ก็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 
เอาชนกันเอง
ก็
ยุบสองแก๊งอะไรวันช็อตเฉยๆเหรอ ฮะวันช็อตแก๊งเดียวเนี่ย
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย จีบีไหว
พี่ยิงผมตกรถทำไม พี่ยิงผมตกรถทำไมครับ
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยปืนปืนปืน
เอาไหม
ปืนเฮ้ย เฮ้ย
เอามาเอามาลงลงลง
ลงลงลง เฮ้ยไอ้เหี้ยตายไอ้ปีกมันเป็นเลือดหายแล้วเออ
แม็กลงแม็กลง
แม็กลงจริงแม็กลงจริง
เอาตายเลย เฮ้ยมันตายมันตายมันตาย
สวยเพื่อน เฮ้ยมันตีกันเองมันตีกันเองมันไหวปะวะมันตีกันเอง
อุ้ยตายปะเนี่ย ไม้โอ้โหไม้บวกเยอะมาก
ยืนให้พี่ยืนให้ยืนให้ยืนให้
โอ้กูหัวแข็งละไอ้เหี้ย หัวกูโตป่ะวะเนี่ย ไอ้เหี้ยหัวโตป่ะเนี่ย หัวโตอีก
ไม่ล็อกรถแน่ไม่ล็อกรถ
หล่นเกาน่ะ ชุบชุบลุงชุบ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 ลุงชุบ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 
เขาไม่ล็อกรถเขาไม่ล็อกรถ
เดี๋ยวลูกแล้วจะล่วงไง ลูกแล้วจะ
ลุงแล้วจะเข้า
สวยสวย
เหมือนว่าโดนเขาลุมไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยประเทศจะรีแล้ว
ใช่หรอ
ใช่
ไม่
เดี๋ยวถามถาม
เอาเอาเขาไปส่งโรงพยาบาลดิ เขาไปส่งโรงพยาบาลอุ้มไป
ไอ้เหี้ยเหมือนไม้เขาซ้อมไอ้สัตว์ เหมือนไม้เขาซ้อมไอ้เหี้ยอ่าดีกว่า
ไปส่งโรงพยาบาลไอ้เหี้ยเข้ามาเล่นต่อ
เข้ามาเล่น
ต่อเล่นต่อ
พี่รู้ขึ้นมาพี่
โอเคโอเคเอาไอ้เหี้ยแล้วรถไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาล
มันเกิดขึ้นเร็วมากกูงงเหมือนกัน